หมูป่าอยู่ไหน เจ้าหมูป่าเจ้าอยู่ไหน หมูป่าอยู่ไหน อย่าสู้กับหมูป่า หมูป่าอยู่ไหน อย่าเจอหมูป่าหมูป่าอยู่ไหนอย่าสู้ ไรเพราะใจเพราะ ลูกผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกผู้ชายพันธุ์แท้ เพราะสู้กับหมูป่าหมูป่าอยู่ไหน หมูป่าอยู่ไหน หมูป่าอยู่ไหน ทำไมไม่เจอหมูป่าหมูป่าอยู่ไหนวะออกมา ท่านนายจีก็ออกมา ท่านนายจีก็ออกมาหมูป่าท่านนายจีก็ออกมา หมูป่าอยู่ไหน อู้ อู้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  หมูป่าอยู่ไหนโยโย อู้ อู้ หมูป่าอยู่ไหน หมูป่าหมูป่าอยู่ไหน พอจะสู้กับหมูป่าหมูป่าออกมาเร็วหมูป่าอยู่ไหน หมูป่าอยู่ไหน อย่าเจอหมูป่าหมูป่าอยู่ไหน เพราะจะสู้ ผมเพราะจะสู้หมูป่าหมูป่าอยู่ไหน ใจเพราะ ร่างกายเพราะหมูป่าอยู่ไหน ฟิตร่างกาย หมูป่าอยู่ไหนอย่าเจอหมูป่าหมูป่าอยู่ไหนเฮ้ย หมูป่า เฮ้ยเฮ้ย หมูป่าอยู่นี่เว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหมูป่าอยู่นี่หมูป่าอยู่นี่เฮ้ย นี่หมูป่านี่หมูป่าเฮ้ยเฮ้ยอู้หมูป่าจะสู้เราไหมมาแม่แน่จริงก็มาหมูป่าเฮ้ย เฮ้ยพอแล้วเว้ยเฮ้ย พอแล้ว พอที่จะสู้แล้วหมูป่า พอแล้วโอ้โอ้ โอ้ หมูป่านอนสบายหมูป่าไม่สู้เลย หมูป่าไม่สู้เลยนะ
No, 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 no.
โอเคหลับสบายหมูป่าหลับสบาย <laughs> หมูป่าไม่สู้เลย